ดีค่ะ ตอนนี้ก็เราจะ แนะนำเรื่องศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยของเรานะคะ ในตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักเป็นหมู่บ้านซับประภูอะค่ะ ที่ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ขึ้นมา ตรงนี้พื้นที่นี้ก็คือเราจะทำเป็นนำร่องของการผลิต ต้นกล้า แล้วก็ผลิตปุ๋ย แล้วก็จะมีการผลิตไวน์ผลไม้ ซึ่งเป็นผลไม้ในชุมชน วันนี้ก็จะมาหนึ่งโซนนะคะ ตรงนี้เป็นโซนของการทำตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาไหล คือเราจะเลี้ยงปลาไหลเป็นสองบ่อ ซึ่งจะมีท่อเชื่อมต่อกัน ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อปลา จะเป็นปลา ผางนกยูงปลาสอดที่สามารถเลี้ยงในชุมชนและเราสามารถขายได้ และกระจายสินค้าตรงนี้สู่ชุมชนได้เลย และตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหอย จะเป็นหอยขมรัตนะค่ะ คือหอยขมรัตนะจะเป็นหอยตัวใหญ่ ซึ่งตอนเนี้ย เนื่องจากด้วยว่าตอนนี้ฝนมันตก เราก็เลยไม่ได้หยิบแม่พันธุ์ขึ้นมา แม่พันธุ์มันจะเป็นตัวใหญ่มากอะค่ะ คือหอยขมรัตนะมันจะใหญ่กว่า หอยขม มันก็คือจะหอยเป็นหอยขมแบบ พันธุ์ที่ตอนนี้กำลังมาแรง แล้วก็เป็นที่นิยมของตลาดด้วย ซึ่งวันนี้เราไม่ได้สามารถจับหอยขึ้นมาได้ เพราะว่าฝนมันตกและน้ำมันขุ่น แต่ถ้ามาช่วงที่ว่าฝนไม่ตกน้ำมันใสเราสามารถเห็นตัวหอยได้ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้อันนี้จะเป็นบ่อของแม่พันธุ์ ส่วนด้านนู้น ก็จะเป็นหอยขมเกษตร ซึ่งเป็นลูกแล้วก็เราก็ขยายออกมา ตรงนี้ค่ะ ซึ่งหอยขมเกษตรตรงนี้จะเป็นพันธุ์ที่ใหญ่มาก ซึ่ง มันสามารถรองรับได้ อันนี้ค่ะ ก็คือ ตรงนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นหอยขมพันธุ์เกษตร ซึ่งจะเป็นหอยที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็เป็นที่รองรับของตลาด ซึ่งตอนนี้เราทำการ ขยายพันธุ์ ได้เยอะ แต่ตอนนี้เราก็กำลังจะขยายพื้นที่ออกไปอีก ซึ่งตอนนี้ ผลผลิตไม่พอต่อ ส่งด้วย แล้วก็ไม่พอต่อการกระจายสินค้าในท้องที่แล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียง เพราะตอนนี้ คนเริ่มสนใจ แล้วก็มาสั่งเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังเร่งผลิตอยู่ ก็เป็น ที่ ประสบผลสำเร็จของหมู่บ้านเรา แล้วก็ชุมชนนะคะ